ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ FC หนุ่มนนท์สาวนุ่นนะครับผม ดูกันแบบเต็มเต็มเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็อินมีความสุข ตอนนี้นะครับภารกิจ ของผมหลังจาก ตื่นตั้งแต่เช้าๆนะครับ ก็ ทำนู่นทำนี่ช่วยรายได้ช่วย คราวนี้ครับ ภารกิจนี้ต้องไปรับพระเอกของเราแล้วครับ หนุ่มนนท์ครับที่บ้านจรวย ผมกำลังมุ่งหน้าอยู่บน ถนนนะครับ สาย ปราสาท สังขะนะครับ นี่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้า บ้านจรวยแล้ว แล้วก็มีเสื้อนะครับ ที่พระเอกของเราเนี่ยจะใส่ในวันมั่นด้วย เดี๋ยวเอาไปให้ ใส่นะครับ โทรไปบอกนนท์แล้ว นนท์กำลัง อาบน้ำอาบท่าครับ แต่งตัวรอแล้ว เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะ รอแค่ไหนนะครับผมตามไปเลยครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วหน้าบ้านของพระเอก เมืองช้างของเราครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราจะลงไป สวัสดีญาติๆกันก่อนนะครับ อันดับแรก สวัสดีครับ โอ้รอแล้วสวัสดีครับ รอแล้วรอแล้ว
ยังไม่ได้จัดทรงผมเลยพี่
ฮะ จัดเจลอยู่ไหนใส่ให้รอ
จมูกมันโด่งดีเนาะนก
เอาให้รอเลยใช่ไหมแม่
จ้ะจมูกมันโด่ง ยายนี่เป็นยายนก
อ๋อยาย
ยาย
ผมก็เรียกคุณยายตามแล้วกันงั้นน่ะ
จ้าเรียกยายทั้งหมดเลยเป็นไรเรา60แล้วหนู <laughs> เรียกยายได้เลย
โอ้60แล้วนะ
จ้า
60แล้วทำไมหน้าตาคุณยายเนี่ยยัง30-40อยู่เลย
โอ้80เลย
<laughs>
ทีมงานเดียวกันบอก
ใช่ครับ
เขมรหรือลาวไทย
ผมนะ ลาวลูกลาวลูกลาวคักๆเลยครับ
อยู่ที่ไหน
ผมเป็นคนชุมพลบุรี
ชุมพล
ครับไปได้เมียอยู่แคนดง
อ๋อฝั่งนี้บอก
ชุมพลนี่สุรินทร์
นั่นแหละอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นบอก
ติดกับพยัคฆภูมิพิสัย
ฝั่งนี้ ใช่ไหม
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ติดกับอำเภอพุทไธสงนะ
ติดกับบุรีรัมย์
ใช่ ครับ สามชายแดน สุรินทร์บุรีรัมย์สารคามอยู่ด้วยกันผมอยู่กลาง
อ๋อ
ฝนตกแรงไหมครับเนี่ย
ไม่แรงนิดเดียวเอง
คุณย่าโอ้ยังรอคุณย่าสวัสดีครับ
ย่ายังสวยเลย
โอ้ เฮ้ย
ย่ายังสวย
เฮ้ย
เท่มาก
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมใส่แว่นนะ
โอ้
เองอ่ะ มันเสริมเลย
แม่
ตกนะที่มองเห็น
สุดยอดสุดยอดเลย
จมูกมันสวยดีนะ
สุดยอดมากๆครับ นี่หล่อเกินหน้าเกินตาแล้วเนี่ย เอาเจลอยู่ไหนเจลอยู่ไหน
นี่มันได้ไม่อยากทำ
เอาเจลมาจะจัดทรงให้ นี่ ไม่ธรรมดาครับ ไปเอาเจลมาจัดทรงก่อนครับ ต้องรอไปจากบ้าน กะว่าลงรถไปปุ๊บสาวนุ่นนี่ถึงกับ เนาะถึงกับละลายเลยใช่ไหม
ไม่มีใครจำได้เลยครับ จัดยังไงพี่
ไปหน้ากระจกอยู่ไหน ไปหน้ากระจก จะได้ดูด้วย
จัดยังไงครับพี่
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวหาที่วางกล้อง ผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ จัดทรงให้พระเอกของเราก่อน
กี่โมงแล้วนี่
ตอนนี้บ่ย่า
8แล้ว
ตอนนี้เวลาตอนนี้ 8:16 น.ทำความสะอาดกระจกก่อน
ถึงนู่น 9 โมงเหรอ น้องๆใส่เสื้อตัวนี้
ผมมันทำไม
ต้องน้ำเนาะ
แห้งแล้วเดี๋ยวเอาน้ำ
พี่นนท์วางให้มันค่ะมันจะใส่ตัวนู้นตัวนี้
เดี๋ยวจะได้สุก
เอาตัวนี้แหละนี่ตัวนี้ ตัวนู้นมัน ตัวนี้มันร้อนมันร้อน หนา
อุปกรณ์ก็มีน้ำเปล่าครับ ใช้น้ำเปล่าหน่อย
กางเกงตัวไหนก็ได้
จัดประชุมเมื่อวานใช่ไหม
แม่นแล้ว
มันจะได้ปะ
ไม่ได้ก็เอาให้มันดูดีก็โอเคแล้ว เอาแบบว่า
เนี่ยมันจะแหวก
ทรงผมมันต้องเรียบแป้อะไรทำนองนี้นะ ใช่ไหม
ใช่ไหมมันจะแหวกตรงนี้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละพี่
เหมือนเมื่อวานเราบอกว่าเราถ่ายรูปเอาไว้
นุ่นถ่าย
ฮะ
นุ่นถ่าย
นุ่นถ่าย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมา เอาละจะรอแล้วคราวนี้
ต้องใช้ผ้าสบายไหม ตี ต้องใช้ไหมผ้าสบายผ้า
ต้องใช้แหละครับ
เดี๋ยวจะเอา
เพราะผมก็ได้ใช้เหมือนกัน
น้ำร้อนต้องเร่ง
ฮะ
นายลูกลำ
ยก รถสบายไปกินนั้น
ปูไม่ได้ไปนะ
ปูอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
ปูไม่ได้ไปเพราะว่าปูไม่อยากให้ปูไป
ทำไมอะ
ปูร่างกายไม่ค่อย ดีมีโรคประจำตัวหลายอย่าง เลยไม่อยากให้ไปไหน
ยำตัวกันละยางแต่ดองดองกินกันละยางลง
อ๋อ
ตัวยังไง
ซิมีหวานไหมยัง
ไม่มีหวานมัน
หรือหวานไม่มีหวานไม่เป็นไรพวกหวานมันเร็ว
ไทรอยด์ทำไทรอยด์
หวานอ่ะพวกไทรอยด์มันไม่นี่หรอก
สบายบันตรึงอยู่นะ
นี่
ไฮไลท์ก็อยู่ที่ข้างหน้านี่แหละ
สบาย
เนี่ยสบาย
สบายกระมวลอาวุธนะเอาปอนอาวุธนะ
จริงๆก็เอาแต่ละอ่อนๆจริงๆ
โอ้ยแต่สุดยอดเลยสิมอย
เจลนี้กระปุกเท่าไหร่นี่
ดูละอ่อนๆ
ไม่รู้นุ่นซื้อมา
เออ ประมูลขนาดโอ้ยโห
อ๋อนุ่นซื้อให้
คือเมื่อสิ
ต้องเอาแหวนนี้เนาะ
เออ
ใช่ไหมพี่
อาบัต
แหวนอะไร
ประมูลขนาดมีแต่สุดยอดสบายนี่ปีโรงปี
ไม่มีแหวนเหรอ
ยืงลัง
เอาละ
หน้าหนู
แย่แย่ แย่
ต่อไปเราจะจัดทรงก่อนนะครับผม แสกกลางบ่
เนี่ยให้มัน
ยอดเลยให้
แสกกลางตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาให้มันโล่งอ่ะพี่ ให้มัน นิดๆหน่อยๆให้มันดูสะอาดสะอาดก็พอ
ยังจะตะกัดยังหาปุ๊บอ๋ออะไรตะกัดสลีมาก
นี่ไม่ละอ่อนที่เขา เอาที่นี่เนาะ
ไปกี่ไปซี่ก็เอาหอเนาะ
นี่ไงครูสอน
ไง
ลูกไอ้จักนี่คือตอนนี้ อู้ใจดูหนาเป๊ะไปคือครูปรองใจขนาดเต้
เออ
เกิน
เป็นแบรนด์
เรืออ่อนนะ
เออ
คือเรืออ่อนเจ้ คือเรืออ่อนเนาะ
หูหล่อๆนะซิมแต่ ก็ล่ออ่อนปะนะ
ที่มือ
เออ
อยู่แล้ว
อันนี้อ่ะสบายเอาผ้าใส่ยังไงให้พี่ตีใส่ให้ มันมีเข็มกลัดโนตนาว่าบรูเจมขึ้นแต่เข็มกลัดนะ
พี่จะติดกระดุมนี้ให้ผมไหม
เอา เดี๋ยว
ไอ้ที่หนีบอยู่ไหน แย่อะตอน
นี่มาอะไรอ่ะ
ว่าจะหนีบไอ้ผ้าไหมนะ ไอ้ตอนหาไม่เจอหรอกตอนเจอนี่
ได้ยัง
เราเห็นไอ้ที่หนีบเล็กๆไหม
ได้ยัง
เห็นแล้วพี่
ไหนหันหน้ามานี่ดิ
เออ
เฮ้ย
ไอ้ที่หนีบเล็กๆนะ
โอ้รอเลยครับ
เดี๋ยวทาแป้ง แป้งทาก่อน ย่าไหนแป้งอ่ะ
ช่วยหาหน่อย เข็มกลัดมีไหมเข็มกลัดตัวเล็กๆอ่ะ
ทาแป้งทาแป้งคราวนี้ ทะโลมเข้าไป
ไหนเอาเข็มกลัดให้ใส่ ไหน ไม่อันนั้น
นี่เข็มกลัดเหรอ
ใหญ่หลานนตั้งแย่นะ
อัน
นี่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  อ่ะ
เอาไปทำอะไร
ไอ้นี่ ผ้าไหมอ่ะ
ไม่มีมั้งเนาะเฮ้ย
ไหนผ้าไหม
ได้แล้ว
กับพี่นนท์
ได้ยัง ไหนดูดิ
มันจะคมไป
นี่มันเชิดไปวะ
โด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 โอ้ยนี่
อ้าว เดี๋ยวมันแห้งก็ เข้าที่
ไปเอาไปให้นี่
ใส่ยังไง
ใส่แล้วให้พี่ตีนี่
ตัวนี้เราไปเอาไปที่นู่นเดี๋ยวใส่ไปมันจะได้
อ๋ออ๋ออ๋อเอาไปใส่ที่นู่นเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ นะ หาเข็มขัดเอา
เข็มกลัดใส่ไปในนั้นเลยได้มันหายได้มันหายกลัดไปเลย
นี่นะ
อ๋อ
มันจะต้องกลัด
ใส่ไปก็ไม่ได้
ครับ
เสื้อมันเล็กหรือคนตัวใหญ่
เลือก
ติงอาบอก
ก็ยากเนาะ
ซื้อเสื้อทำไมเลยคันนี้ ซื้อบอกนี่
ครับ พ่อจะยะ
พ่อไปนู้นเลย
สมมุติก่อนนะสมมุติ เขาเบี่ยงทางไหนย่าสมมุติ
อ๋อยายจำไม่ค่อยได้หรอกน่าจะเบี่ยงไปนี้
เบี่ยงซ้ายบอกสมมุตินะ
นั่นแหละ
สมมุติอย่างนี้ ป๊าบ
จับได้ตรงนี้
เออ
แล้วอันนี้
มันจะพาดไปตรงนี้
ให้มันอยู่ตรงนี้อย่างนี้นะ
ลองเอาแว่นมาใส่ดิ แว่นอยู่ไหน เอาลองใส่แว่นดิ เอาข้างนอกก็ได้มันจะได้สว่างสว่าง
มีกระจกด้วย
โอ้ นี่มันจะหล่อไปไหนเนี่ย เอาดินี่ เอาทองพี่คล้องเข้าไปด้วย เอานน
เอาใส่ต้องใส่ออกข้างนอกนะ
ฮะ
ใส่ยังไงทอง
เนี่ยแหละคล้องไปเลย โอ้หัวใหญ่เดี๋ยว หัวใหญ่หัวใหญ่ เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อน
ผมใส่อยู่ข้างในเหรอ
นะ
ผมใส่อยู่ข้างใน
ไม่ใส่ข้างในไม่ได้เอายืนอยู่นั่นแหละ ถอยไปอีก FC จะได้เห็นด้วย
ให้พี่ตีให้ยืม 1,000 ครับ
เอาแบบว่า
เหมือนที่พ่อใส่
ราศีแบบต้องจับเลยนะ โอ้สุดยอดเอาถ่ายรูปก่อนดิถ่ายรูปก่อนนี่
สวัสดีครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
แก้ว
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้คือเสียงรถบริการหมูสด
ก็ ตอนนี้ก็รอ
หมูสดสดหมูเนื้อแดงเด้อ
นะครับร
ว่า
คุณแม่
อทีมงานพร้อมทีมงานฝั่งของพระเอก
อันนี้เอาไงพี่
บ้านฮอดเฮือนแล้ว
ฮะ
ครับผม
สนใจครับเนื้อหมู
ภาพไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
กิโลกันคือบ่ว่าสิ
ไปถึงนู่นเราค่
หมูเครื่องในหมูสาม
อยจัดใหม่
ชุดเฮ็ดเลือดแปลงกระดูกซี่โครงหมูสันนอกสันในราคาบ่แพง
อีกข้างหนึ่งก่อนนู่น
ราคาเป็นกันเองเด้อ
อีกข้างหนึ่งเอาออกก่อน
รถบริการหมูสดๆ
ปล่อยก่อน
โรงหา
พับมาอีกข้างหนึ่งอย่างนี้
ปลอดสารปลอดภัย
นี่
เอา
100%โบกมือขอบกมือเรียกกันได้เลยเด้อครับรถบริการหมูสดราคาบ่แพง
วางในรถเลยเดี๋ยวจะลืม เราต้องนั่งเบาะหน้าคู่กันกับพี่
ไหน
เอาวางไว้ข้างหน้า แมสเพียบคุณย่า
แม่เรียกบอก
ใช่อยู่ที่งานก็เพียบ
บอกเออเดี๋ยวไปอ่ะ
เพราะว่า
ไหนซีมา
เนี่ยกำลังจะออกไป ครับเนี่ยกำลังจะออกไป
โอ้คุณพ่อโทรมาแล้ว
ครับ
ไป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 เดี๋ยวไปซื้อไปที่นี่เราซื้อไปซื้อเหล้าซื้อโค้ก
โอ้นบรอเลยสวัสดีครับ รอ
อยู่สระยิงสบาย
อ่ะเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวจะ เอาเจอกันใหม่ที่นู่นแล้วกันท
ที่แบบมี
บ้านสาวนู่นเลยนะครับผมยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ